มีคนเคยกล่าวว่า ห้องครัวเป็นหัวใจของบ้านทุกหลัง ห้องครัวในทุกวันนี้เป็นมากกว่าสถานที่ที่เราใช้ในการปรุงอาหาร มันได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัว และนั่นก็คือสาเหตุ Alusplash เราต้องการทำให้ห้องครัวของคุณเป็นสถานที่ที่สวยงาม และเป็นสถานที่สำหรับการสร้างความทรงจำที่แสนยาวนาน มาทำความรู้จักกับ Alusplash พื้นผิวทำจากอลูมิเนียมคอมโพสิตซึ่งเป็นทางเลือกที่สวยงามและทันสมัย แทนการใช้กระจก อะคริลิก และกระเบื้องปูผนัง พื้นผิวที่เนียนเรียบ มีความเงางามสูง และการเลือกใช้สีสันที่สดใส จะทำให้ห้องครัวของคุณโดดเด่นกว่าใคร Alusplash เป็นผนังกันเปื้อนที่มีความทนไฟ ทำให้สามารถใช้เป็นผนัง ร่วมกับเตาปรุงอาหารที่เป็นที่นิยมต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งแตกต่างจากผนังอะคริลิก พื้นผิวที่เรียบและปราศจากการใช้ยาแนวนั้น ง่ายต่อการทำความสะอาดและการบำรุงรักษา ทำให้เป็นตัวเลือกที่ถูกสุขอนามัยมากขึ้น เมื่อเทียบกับกระเบื้อง แตกต่างจากกระจก มันมีความทนทานสูง เพราะมันจะไม่แตกหรือเกิดรอยร้าว สามารถติดตั้งได้รวดเร็วกว่าผนังกันเปื้อนแบบกระเบื้องถึง 3 เท่า ช่วยให้คุณประหยัดเวลาและเงินในกระเป๋า Alusplash สามารถตัดแต่งตามแบบได้รวดเร็วและง่ายดาย สามารถปรับโค้งตามมุมต่างๆ และเจาะรูเพื่อติดตั้งปลั๊กไฟติดผนังต่างๆ ได้ ใช้เทคโนโลยีการเคลือบผิวที่ให้ความเงางามสูง ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา ทำให้พื้นผิวมีความทนทานต่อรอยขีดข่วน และรังสี UV เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้อย่างอเนกประสงค์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Alusplash ยังสามารถนำมาใช้กับพื้นที่อื่น ๆ ในบ้านของคุณได้ เนื่องจากมันมีคุณสมบัติในการทนน้ำและไอน้ำ มีหลากหลายสีให้เลือกสรร ทั้งสีสันที่สดใสและสี earth tone Alusplash สามารถเพิ่มสไตล์และเสน่ห์ให้กับบ้านของคุณ ซึ่งมาพร้อมกับผลลัพธ์ที่ดูสะอาดและทันสมัย เราเชื่อว่าห้องครัวควรได้รับความสำคัญในการออกแบบ เรามากำหนดนิยามใหม่ให้กับห้องครัวของคุณกันเถอะ